สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีด้วยครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผมบักโจหนุ่มรอแห่งบ้านเทพสุรินทร์ครับบอยแบนด์เทพสุรินทร์ครับ
ส่วนข่อยชัดตะวันจ้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ หนูอุ้มอิษยาค่ะ
ขอโทษทีครับพอดีผมอินไปหน่อยนะครับผมกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐนะครับผมวันนี้นะครับพวกเราสองคนมาเป็นพิธีกรสีสันบันเทิงนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยเราอะอินมากเกินไป พาคนอื่นเขาอินไปด้วยเลย
ขอโทษมันติดมาก็วันนี้นะครับพวกเรามาเป็นตัวแทนของละครเรื่อง
อ้ายข่อยฮักเจ้าค่ะ บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ม่วนอีหลีแน่นอนค่ะ
แมนครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับอ๋อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปรับชม Scoop พิเศษของละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้านะครับผมไปชมกันเลยครับ
เตรียมนับถอยหลังกันเอาไว้เลยค่ะ เพราะช่อง 3 พร้อมจัด มวลความสนุกม่วนคักๆ ส่งตรงจากหมู่บ้านเทพสุรินทร์กับสารพัดเรื่องราวหลายอารมณ์ สุขเศร้าเหงาฮาของเหล่าหนุ่มสาวหลาก character ที่พร้อมมาเสิร์ฟกันแบบไม่มีกักนำโดยสี่ดาวรุ่งพุ่งแรง กระทิงขุนณรงค์ อุ้มอิษยา ไอซ์ภาณุวัฒน์และน้ำฟ้าธัญญภัสร์ที่มาประชันฝีมือแบบพร้อมหน้าครั้งแรกในผลงานแนว drama โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้า ผลงานจากค่ายเลิฟดราม่ารับประกันความปังโดยผู้จัดพี่ไก่วรายุฑกระทิงโดนจับพลิกมาเป็นบักโจ้จิโกขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน ต้องเปลี่ยนบุคลิกเป็นขาลุยรักพวกพ้องพร้อมปะทะ และรักผู้หญิงคนเดียวคือฉัตรตะวันนางเอกอุ้มหญิงกล้าเก่งรอบด้านชอบช่วยเหลือคนอื่น จนได้อวยยศเป็นลูกพี่ฉัตรที่พึ่งของทุกคน อุ้มแสดงความห้าวได้ใจโดยเฉพาะงานสายตาที่ตาโตบอกความรู้สึกชัดเจนทุกอารมณ์ น้ำฟ้าธัญพัฒน์เรื่องนี้บทพูดเยอะมาก เป็นตัวสีสันของละครเพราะเป็นสีแม่ค้าเครื่องสำอางข่าวเมาตัวจี๊ดประจำตลาดแอบรักบักโจ้มาตั้งแต่เด็ก แต่พร้อมเปลี่ยนเป้าหมายเมื่อเจอหนุ่มพระนครอย่างภูดนัยไอซ์ภาณุวัฒน์เภสัชกรหนุ่มดีกรีนักเรียนนอก เห็นขรึมๆเหมือนจะเข้าทาง เพราะภูดนัยพูดน้อยแต่บอกเลยว่าเรื่องนี้หนุ่มไอซ์บูได้ drama ได้ โดยชีวิตพลิกผันต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่หมู่บ้านเทพสุรินทร์และเป็นตัวเปิดเรื่องราวทั้งหมด และชัดเจนตั้งแต่ชื่อเรื่องว่าเป็นละครอีสานแน่นอน งานนี้ผู้จัดพี่ไก่พิธีพิถันสร้างงานประเพณีและความเชื่อต่างๆของชาวอีสาน สอดแทรกเอาไว้มากมายตลอดทั้งเรื่อง เรียกว่าทุ่มทุนไม่เสียยี่ห้อ ทั้งงานบุญข้าวจี งานบุญผเวทมวยคาดเชือก งานบุญบั้งไฟและอีกมากมาย ใช้ทีมงานเนรมิตกันเป็นเดือนๆแต่ละคนทุ่มเทและอดทนใส่เต็มทุกเม็ด ทุกเทคไม่มีถอย เห็นแล้วต้องขอจุดพลุรัวๆให้ทุกคนจริงๆ เพราะเรื่องนี้ใช้คนเยอะทุกคิวต้องรวมตัวพร้อมกัน ต้องสามัคคีถ่ายทำจริง ๆ ค่ะ
เป็น6-7 เดือนที่ทรหดกันมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือเหมือนเราเจอกันมาตั้งแต่หน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนแล้วก็วนมาหน้าฝนหน้าหนาวอะไรเงี้ยค่ะเป็น6-7 เดือนที่สนุกมาก
ใช่ครับผมว่ามันมีหลายอย่างที่ไม่ควรพลาดแล้วก็มันมีเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อประเพณีที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ซึ่งพวกผมเนี่ยเกิดมาบางทีอุ้มเป็นคนอีสานนะครับอุ้มก็ยังไม่ทันก็มีครับผมเราก็ได้มาสัมผัสในเรื่องนี้นะครับพลาดไม่ได้แน่นอนแล้วก็ด้วยเรื่องเส้นความรักเรื่องหลายๆอย่างนะครับผมน่ารับชมทุกตัวละครเลยนะครับ
กา มาเบิงอ้ายข่อยฮักเจ้ากันหลายๆเด้อจ้าฝากซุมเฮาเด้อ
ยังมีเน็ตไอดอลและนักแสดงคุณภาพฝั่งอีสานอีกมากมาย พี่แซ็คชุมแพ มอสจารุพัฒน์เชฟเรียว ดอกอ้อทุ่งทอง น้องเมย่า เตรียมมวนซืนบรรหามีความสุขคักๆกันใน อ้ายข่อยฮักเจ้า ทุกค่ำวันจันทร์ถึงศุกร์1 ทุ่มตรง เริ่มวันจันทร์นี้ค่ะ
บ้าแล้วหักบอตุ้งตุ้ง
เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงาน
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนขี่ช้าง อ้ายข่อยฮักเจ้าเป็นละครเฮฮาสไตล์อีสานนะคะ แล้วถ้าให้เปรียบละครเรื่องนี้เป็นอาหารอีสาน ผู้กำกับและนักแสดงจะเปรียบกับอาหารอะไร ไปแซบเอ้ย ไปขยี้กันค่ะ
ซอยจุ
ซอยจุ
ส้มตำ
ซอยจุมันเป็นอาหารประจำกองไปแล้วนะครับ ก็สด ใหม่แซ่บ อย่างกระทิงกระทิงพลิก character เลยจากโอปป้าเกาหลีเลยมาเนี่ย ผมว่า คนจะไม่คิดเลยว่ากระทิงจะเป็น look นี้ได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ถือเป็นเรื่องแรกของหลายคนเหมือนกันนะแซบนี่แซบสนุกมากทีแรกบอกทุกคนว่าเป็น romantic comedy รักใสๆ เดี๋ยวบู๊เดี๋ยว CG แอคชั่นยิงกันระเบิดสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงกระทิงไอซ์ครบ
ซอยจุแล้วกันนะครับผมเป็นอาหารที่เพิ่งเคยลองกินแล้วก็ประทับใจนะครับเรื่องนี้ก็หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำก็ได้ทำในเรื่องนี้มีขึ้นสลิงด้วยติดเอฟเฟกต์ด้วยไม่เคยทำอะไรสักอย่างเลยผมก็ได้ทำเรื่องนี้แบบลงน้ำถ่ายใต้น้ำก็บู๊โอ้บู๊เยอะมากครับก็คือผมยังงงเลยว่าเอ้ยหลังๆเริ่มออกหนังบู๊แล้วอะไรเงี้ย
ซุปกิมจิใส่ปลาร้าละกัน คือมันจะเป็นคือโทนละครมันเป็นแนวอีสานใช่ไหมแต่ว่าคือภาพที่เล่าออกมามันจะมีความเป็นเกาหลีหน่อยๆน่ารักน่ารัก
ส้มตำค่ะ
ส้มตำ
เอกฉันท์เลยเหรอคะ
ส้มตำ
ครับ
เพราะว่าเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้านี่มีหลายรสชาติค่ะส้มตำก็มีเปรี้ยวหวานเค็มมีหมดแล้วก็ความเผ็ดระดับไหนก็ต้องไปดูในละครมีไล่ระดับเลยตั้งแต่1ยัน10ยัน100ยันพัน
มีหมดเลยมีหลายเมนูด้วยส้มตำรสไหน
ใส่ปลาร้าไหมปลาร้าก็จะนัวๆหน่อย
ตำไทยก็ได้
คิดว่าทุกๆคนน่าจะชอบส้มตำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ้ายข่อยฮักเจ้าก็จะเป็นที่ชื่นชอบของคนดูแน่นอนค่ะ
รับรองว่านัวแน่
เออ
ทั้งซอยจุ ทั้งส้มตำอยากกิน เอ้ย อยากดูอ้ายข่อยฮักเจ้าแล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เป็นไงบ้างคะสำหรับละครของพวกเรา น่าดูสุดๆกันเลยใช่ไหมล่ะ
ขอบอกเลยนะครับผมที่ท่านผู้ชมรับชมเนี่ยครับเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับผมละครของพวกเรายังมีความม่วนความสนุกอีกมากมายให้รอรับชมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของตัวละครวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณี หรือกลิ่นอายความเป็นอีสานบ้านเฮานะคะ บอกเลยว่าของจริงมีให้รับชมอีกเพียบเลยค่ะ
แฟนๆละครของพวกเรานะครับผมรอรับชมได้เลยนะครับเปิดหน้าจอช่อง3ไว้นะครับผมละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้าสิไปเสิร์ฟความม่วนน้ำเด้อครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
กระทิงไออุ้มน้ำฟ้าเตรียมรวมตัวต้อนรับละครอ้ายข่อยฮักเจ้า ออกอากาศตอนแรกด้วยการรำบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนคราช ที่ลานพญาศรีสัตนคราช พี่น้องชาวนครพนมมาเจอกันได้วันจันทร์นี้1 ทุ่มตรงค่ะ